สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะ ตอนนี้พวกเราก็เดินทางนะครับมาถึงบ้านเนาะ หลังจากที่ไปทำการค้นหาเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเนาะ ก็ไปตามความฝันนะครับผม จุดที่ใกล้ๆเนาะ ที่พวกเราเนาะไปเจอรอยคล้ายๆนะคุณตานอนนะครับ ก็ไม่มีวี่แววนะครับ FC นะ ตัวนี้ก็แต่ละคนเนาะเหนื่อยล้านะครับ วันนี้ก็ไม่มีใครนะ FC นะมี 6-7 คนนะครับ บางท่านก็มาทำการค้นหาในช่วงเช้านะครับ ช่วงบ่ายเขาก็ไปทำหน้าที่เนาะทำการทำงานของเขานะครับนะก็เหลือแต่พวกเรานะ 3-4 คนนะครับ ก็รอนะ FC ในช่วงบ่ายนะครับ ก็จะไปตามที่พระอาจารย์เสริมนะได้ชี้นำเนาะเมื่อเช้านะครับว่าให้ไปขึ้นไปดูเนาะข้างวัดอดุลนะครับ บริเวณคลองน้ำนะครับพี่น้องนะหลังจากที่ไปทำบุญตักบาตรเมื่อเช้านะครับพี่น้อง 15 วันแล้วนะครับ FC นะเหนื่อยนะฮะ FC <laughs> นั่งคุณพ่อ FC บอกว่ายังไม่เชื่อนะ จุดที่คุณพ่อไปเอาหมาไปฝังน่ะ ให้ขุดดู
ว่าเหนาเหม็น
<laughs> นะครับเนาะก็ฝังหมาจริงๆเนาะนี่นะฮะเป็นคุณพ่อท่านนี้นะครับผมที่เนาะถอยรถคันนี้นะครับเนาะเหยียบเนาะก็ฝังไปที่เรียบร้อยนะครับผมเฮ้ยไม่รู้คุณตาจะไปอยู่ในจุดไหนนะครับพี่น้องค้นหาก็เต็มที่แล้วครับ FC แต่ก็ยังไร้วี่แววนะถ้าท่านเสียชีวิตนะก็ให้ส่งกลิ่นเนาะนะมาหาพวกเรานะครับถ้ายังมีชีวิตอยู่เนาะก็น่าจะมีรอยที่ท่านเดินที่ท่านนอนนะครับ อันนี้ไร้วี่แววนะครับไร้วี่แววเลยนะ <coughs> ก็มาเที่ยวนี้นะฮะ สำหรับผมเนาะ ไม่เจอไม่กลับครับ FC <laughs> นะแต่แม่มาต่อยไม่ให้พูดเนาะ FC นะเพราะว่า มันไม่แน่ไม่นอนนะครับพี่น้องถ้าเรามีธุระจำเป็น นะเหมือนที่ผมกลับไปเมื่อสักครู่เนาะ ใน2-3 วันที่ผ่านมานะครับ ก็มีธุระนะจำเป็นนะ ก็ต้องได้เดินทางกลับไปเนาะ ส่วนพี่อ๋อนะก็ยังปักหลักนะฮะตั้งแต่วันแรกที่เพื่อนหายนะครับนะเพราะว่าพี่อ๋อก็อยู่ใกล้ๆนี่เองนะ ประมาณ 70-80 โลเนาะทุกท่านก็สามารถ เดินทางมาได้นะครับผม ตัวนี้ก็ รอพัก เสียงอะไร เสียงฝนตกบ่ โอ้ฝนตกแล้วนะครับพี่น้อง นี่ โอ้ จะได้ไม่ได้เอาผ้าเต็นท์มาด้วยนะครับพี่น้อง นอน กลางเต็นท์นี่โอ้ ไม่ใช่เต็นท์แบบนั้นนะ FC เต็นท์แบบว่าเป็นผ้าใบเนาะ นะ เดี๋ยวคืนนี้เนาะก็จะ ดูสภาพอากาศก่อนนะครับพี่น้องถ้า ฝนไม่ตกเนาะผมก็จะทำการกางเต็นท์นะครับพี่น้อง กางเต็นท์แล้วก็นอนนะครับผมน่าจะนอนบริเวณแถวนี้นะครับ FC บริเวณใกล้ๆนี่แหละครับผม นอนกางเต็นท์ดีกว่านะครับผม แต่ก็ต้อง ขึ้นไปนอนอยู่บนรถนะฮะกางเต็นท์แล้วก็เอาเต็นท์ขึ้นนอนขึ้นบนรถเนาะเพราะว่านอนอยู่บริเวณนี้นี่ เดี๋ยวกลัว งูจงอางนะครับพี่น้อง นะ พักก่อนนะครับพี่น้องเนาะหลังจากที่ พากันเดิน นะครับตั้งแต่เช้าเลย นะครับผม แต่ละคนก็เริ่ม หมดความหวังนะครับ เพราะว่าไป หาในจุด ที่ คิดว่าจะเจอนะครับก็ยังไม่เจอนะฮะ <coughs> ก็เหนื่อยล้านะ FC นะ เดินมีแต่เดินกับเดินนะฮะ เดี๋ยวเราไปสอบถามทางคุณพ่อเนาะ มีความ คิดยังไงนะฮะ อ่ะเป็นยังไงครับคุณพ่อ คิดอย่างไร
เนี่ยก็มีแต่หาต่อเรื่อยๆไปจนกว่าจะครบนั่นแหละ
หาไปเรื่อยๆอืม
หาไปเรื่อยๆวันหนึ่งมีกี่คนก็ต้องออกไป
อืม
เท่าไรคนก็ต้องไป มีกี่คนก็ต้องไป
แสดงว่า เราไปแต่ละวันเราไม่ต้องซ้ำเนาะ
ไม่ซ้ำ
อืม
บางบ่อนอาจจะซ้ำบ่อนสงสัยก็เราก็ไปซ้ำบ่อนที่ไม่สงสัยเราก็ไปที่ครั้งเดียว
ครับ
ต้องหาไปเรื่อยๆเนี่ยทางต่อไปก็จะไปหาตำวัดคือการตำวัดหรือบ่อนพัก
อืม ตามวัดทำไมถึงจะต้องไปหาตามวัด
บางทีอาจจะแกจะเขาวัดเขาไปอยู่ตำวัดตำอะไรแบบการกินการอยู่ เพราะว่าเขาตะมูนี่ถ้าว่าตายมันก็ต้องมีกินแล้ว
อืม ครับ
ถ้าไปตำวัดมันอาจจะยังเพราะว่าได้กินข้าวกินน้ำอย่างน้อยๆอย่างน้อยๆได้กินข้าวกินน้ำหรือว่า
เนาะ อืม
อยู่ตำ อะไรตาอะไรอย่างนั้น
เพราะว่าบริเวณแถวนี้มีวัดเยอะ
ใช่
นะก็จะไป
แต่ว่าจะหาตำ
ค้นหาบริเวณวัด
แหล่งน้ำก่อนตอนวันนี้ก็ส่วนมากจะอยู่ตำแหล่งน้ำแหล่งบ่อเนี่ยจะไปดูตำบ่อน้ำ
เออ แต่ว่าหมอดูทุกหมอก็บอกว่า อยู่
อยู่ในน้ำ
บริเวณในน้ำ บ่อน้ำ นะครับ FC
ตอนนี้บ่อน้ำก็น้ำแต่ละบ่อก็เหลือน้อย
เพราะว่าฝนไม่ตกเนาะ
ไม่มี ฝนไม่ตก
มันไม่มีฝน
ไม่มีน้ำบางบ่อก็ไม่มี
ช่วงบ่ายน่าจะเหลือแค่พวกเราเนาะ
อยู่สัก 4-5 คนนี้
<sighs> ไปดูด้านนี้กันต่อนะ FC ลุงเหี่ยวก็เพิ่งเดินทางมาถึงเนาะ นะครับ
ทางเหนืออย่างเดียว
ไปทางไหน
ทางเหนือนี่หว่า
ไปทางเหนือ
ลำปางหมดนะ
ห้อย ไปเชียงใหม่บ่
โอ้ยเนาะ
นี่นะครับ ไปทางไหนก็ไปนะครับพี่น้อง พวกเราก็ รอ standby ใช่ไหมพี่อ๋อ <laughs> โอเคครับเนาะคลิปนี้ก็อัปเดตไว้เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ